ได้จำนวน
สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรสาครนะครับ โดยท่านจัดหางานจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
2,213,503,080 บาทต่อปี
เรามาร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือ
ปัจจุบันในปีพ.ศ.
การส่งเสริมการมีงานทำสำหรับคนพิการนะครับ
2568 นายจ้างเจ้าของสถานประกอบการ หน่วยงานภาครัฐ
โดยที่เป็นการสนับสนุนตามมาตรา 35 นะครับ
ดำเนินการจ้างงานและให้สิทธิคนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการจำนวน
โดยบริษัทภาคเอกชนนะครับที่มีการสนับสนุนตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ
2,659 แห่ง คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการ
บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ได้รับการจ้างงานและรับสิทธิจำนวน
นี่ ที่กรมการจัดหางานครับ
19,000
ในพิธีลงนาม MOU ครั้งนี้ มีนายพิพัฒน์ รัชกิจปราการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน มาเป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งอธิบดีกรมการจัดหางานและผู้บริหารอีกหลายท่าน บรรยากาศภายในงานครับ มีทั้งการออกบูธของสถานประกอบการที่มาร่วมพิธีลงนาม และในจังหวัดสมุทรสาครของเราครับ ก็มีบริษัทยูนิคอร์ดจำกัดมหาชน ที่ได้รับการคัดเลือกให้ร่วมงานในครั้งนี้ด้วย เดี๋ยวเราลองไปฟังแนวทางและนโยบายจากผู้บริหารของบริษัทยูนิคอร์ดจำกัดมหาชน เกี่ยวกับการใช้สิทธิตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตและคนพิการครับ ว่ามีแนวทางเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ในส่วนของบริษัทเราในส่วนของเรื่อง ดูแลเรื่องคนพิการณปัจจุบันนี้เราใช้มาตรา 35 นะคะ ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่ผ่านมาเราก็มีใช้อยู่นะคะ แล้วก็มีส่วนหนึ่งของมาตรา 33 อยู่ส่วนหนึ่ง แต่เมนหลักเราจะใช้ในส่วนของมาตรา 35 เกือบ 100% ว่างั้นเถอะ แล้วก็เราจะให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของตรงนี้ณวันนี้ที่เรามาพิธีลงนามกับกระทรวง เรายินดีพร้อมในการสนับสนุน ในการลงนามในครั้งนี้ค่ะ